ชาวบ้านในสมัยก่อนตามถิ่นทุรกันดารจะอยู่อาศัยกันแบบไม่ค่อยมีกฎมีเกณฑ์อะไรมากนัก แล้วก็ไม่มีขื่อมีแปรอะไรในการใช้ชีวิตร่วมกันมาก ที่จะตัดสินใจว่าอะไรผิดอะไรถูกเหมือนปัจจุบัน แต่จะใช้การตัดสินใจจากจำนวนเสียงของผู้ที่อยู่อาศัยร่วมกันเป็นหลักในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าหากบางครั้งคนที่กระทำผิดจะมีพวกพ้องญาติพี่น้องมากมายกว่าคนที่ผิดก็จะกลายเป็นถูกได้ เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับกฎหมู่กฎเถื่อนมากกว่าจะเป็นกฎหมายที่ตรงไปตรงมาเหมือนทุกวันนี้ เพราะว่าที่ยังถูกเอารัดเอาเปรียบก็ยังมีอยู่อย่างมากมาย คนที่มีอิทธิพลอำนาจก็มีอยู่ในทุกๆพื้นที่ในสมัยนั้นเป็นเรื่องธรรมดา มีการปล้นฆ่าหรือว่าทำร้ายให้ได้ยินให้เห็นกันอยู่เป็นประจำคนที่ตายก็พูดอะไรไม่ได้ก็จะกลายเป็นคนผิดไป คนที่อยู่ก็เหมือนเป็นผู้ชนะถือไพ่เหนือกว่า จะพูดอะไรก็ต้องให้ตนเองดูดี กลายเป็นคนที่ถูกไปได้ ญาติพี่น้องของคนที่ตายก็เลยต้องกลายเป็นที่รังเกียจเหยียดหยามไปด้วยเช่นกัน ทั้งที่ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรด้วยเลย หรือแม้แต่บางครั้งรู้เห็นอยู่แก่ใจแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็เลยได้แต่เก็บอาการกล้ำกลืนเอาไว้ในใจมีเหมือนกันที่จะหาโอกาสแก้แค้นเอาคืนบ้างให้สะสมใจกับความแค้น เพราะตนนั้นเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นไม่มีใครจะมาช่วยได้ ปืนผาหน้าไม้ในสมัยนั้นก็หาครอบครองกันได้ง่ายๆบ้านเรือนไหนก็มีเหมือนกันหมด แต่จะหาคนที่ชำนาญทั้งการใช้แล้วก็การต่อสู้นั้นยากมากกว่า ที่มีกันติดบ้านติดเรือนกันไว้ก็เพื่อป้องกันตัวแล้วก็ครอบครัวของตนเองเท่านั้นที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้ด้วยก็อาจจะมีบ้างอย่างพวกที่มีอิทธิพลพวกกว้างขวางในเขตพื้นที่นั้นๆแต่สำหรับพวกพรานเม่นแล้วแกไม่ค่อยจะมีใครมายุ่งเกี่ยวด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลหรือว่าอำนาจเถื่อนมากมายแค่ไหนเพราะว่าคนพวกนั้นเคยพากันยกพวกไปดักทำร้ายพรานเม่นอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรพรานเม่นได้เลยต่อมาก็เลยยกพวกไปดักถล่มคาบ้านมาแล้วจนเรือนชานของพรานเม่นพังไม่เป็นชิ้นดีในช่วงกลางดึกแต่พอรุ่งเช้าพรานเม่นกับเดินป่อเข้าป่าไปล่าสัตว์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและก็ไม่ได้ใส่ใจกับทรัพย์สินบ้านเรือนของตนเองที่พังทลายลงทุกครั้งพรานเม่นแกก็ไม่ได้คิดที่จะตอบโต้คนพวกนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่าจะถูกรังแกมาโดยตลอดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แกจนพ่อแม่ของแกตายไปทุกวันนี้ก็เหลือเพียงแค่ตัวคนเดียวเท่านั้นแกก็เลยไม่อยากคิดจะสร้างศัตรูเพราะยังไงเสียคนพวกนั้นก็ไม่สามารถจะทำอะไรตนเองได้อยู่แล้วแกก็เหมือนกับพ่อของแกที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่อๆกันมาหลายรุ่นจนไม่เคยมีใครเทียบทานได้ถึงความเข้มขังถึงไม่เคยถูกบุกลุกรังแกได้โดยง่ายเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปที่มักจะถูกเบียดเบียนรังแกอยู่เป็นประจำไม่ว่างเว้น จนแกเห็นมานานก็เกิดความเบื่อหน่ายเจ็บแค้นแทนอยู่บ้างแต่ก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะว่านั่นไม่ใช่เรื่องของตนเองหลายปีผ่านไปที่เข้าไปใช้ชีวิตอยู่แต่ในป่าเสียเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าแกไม่มีลูกมีเมียจึงมีเวลาทบทวนฝึกฝนวิชาอาคมไปเรื่อยแล้วหวังว่าสักวันจะได้ถ่ายทอดวิชาอาคมให้กับลูกศิษย์สักคนหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้วิชาอาคมของตนเองนั้นสาบสูญไปกับตนเองเพราะไม่มีลูกมีหลานจะมาสืบทอดต่อไปจนมีชาวบ้านที่เป็นพรานด้วยกันแล้วก็สนิทสนมกันถูกกลุ่มของกำนันที่มีอิทธิพลในพื้นที่ดักยิงตายระหว่างทางที่ออกมาจากการล่าสัตว์โดยสาเหตุนั้นก็คือกำนันต้องการจะครอบครองพื้นที่ดินที่พรานผู้นั้นมีอยู่พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ผืนใหญ่กว่าใครแต่แกกลับไม่ยอมทำประโยชน์ใดๆได้แต่เข้าป่าล่าสัตว์เพียงอย่างเดียวพวกมันก็เลยติดต่อขอซื้อขายแบบถูกๆอีกทั้งข่มขู่เรื่อยมาแต่ว่าพรานผู้นั้นกลับไม่ยอมให้สุดท้ายก็เลยต้องมาตายทิ้งลูกชายวัยรุ่นให้เป็นกำพร้าเพราะว่าแม่ก็ตายด้วยโรคไข้ป่ามาแล้วหลายปีก่อนหน้านั้นพรานเม่นแกก็เลยเอาเด็กหนุ่มคนนั้นมาอยู่ด้วยเพราะว่าคุ้นเคยกับผู้เป็นพ่ออย่างดีและเด็กหนุ่มนั้นจะได้ปลอดภัยจากไอ้คนพวกที่มีอิทธิพลพวกนั้นแกพาเข้าป่าไปเกือบทุกวันหรือแม้แต่ค้างคืนหายไป 2-3 คืนบ้างสอนทุกอย่างที่แกมีให้ไม่หวงแหนจนผ่านไป3 ปีก็มีวิชาความรู้แก่กล้าทั้งเรื่องของอาวุธแล้วก็วิชาอาคมเป็นที่รักใครจนถึงขนาดเรียกพรานเม่นว่าพ่อได้อย่างไม่เคอะเขินด้วยความที่คุ้นเคยกับพ่อของตนเองอยู่แล้วกลายเป็นพรานที่มีฝีมืออีกคนนอกเหนือจากพรานเม่นพรานเม่นจึงได้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามให้เสียใหม่ให้มีความน่าเกรงขามไม่ถูกรังแกได้ง่ายเหมือนช่วงที่พ่อยังมีชีวิตอยู่จึงได้ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าเสือซึ่งเป็นชื่อวิชาอาคมที่แกได้รับถ่ายทอดต่อๆกันมาและก็หวงแหนเป็นอย่างมากไม่เคยถ่ายทอดให้กับใครได้ง่ายๆแม้แต่แกเองก็ยังไม่กล้าที่จะใช้มันเพราะว่าถือว่าเป็นวิชาอาคมที่มีอาถรรพ์อันตรายมากมายวิชาหนึ่งแต่พอได้สัมผัสกับนิสัยใจคอของเด็กหนุ่มมานานก็เชื่อใจได้ว่าจะนำเอาวิชาไปใช้ได้โดยคุณธรรมในด้านที่ดีได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือวิชาเสือสมิงเมื่อเวลาผ่านไปเห็นว่าเจ้าเสือโตพอที่จะไปไหนมาไหนหรือว่าทำอะไรได้ด้วยตนเองแล้วแกจึงได้ปล่อยให้ใช้ชีวิตอย่างอิสระตามประสาเด็กหนุ่มคงไม่มีใครจะมาทำอะไรมันได้อีกยิ่งรู้ว่ามาอยู่กับพรานเม่นด้วยแล้วยิ่งต้องได้ของดีไปจากพรานเม่นไม่มากก็น้อยตามที่มีคนรับรู้กันเพียงเท่านั้นพรานเม่นแกก็ยังชอบเข้าป่านั่งห้างเพื่อทบทวนวิชาอาคมของแกเหมือนที่ผ่านๆมาเช่นดังเดิมปล่อยให้เจ้าเสืออยู่เฝ้าเรือนบ้างไปเที่ยวเตร่บ้างตามประสาเด็กหนุ่มจนเกิดไปชอบพอกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้านที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันเข้า ซึ่งหญิงสาวนั่นก็เป็นที่หมายปองหมายมั่นของลูกชายกำนันที่มีอิทธิพลที่ก็รู้กันดีอยู่แล้วแต่ว่าตัวของหญิงสาวกลับไม่ได้ชอบพออะไรกับลูกชายกำนันเลยด้วยความที่กำนันเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่และก็เป็นผู้ที่เคยสั่งคนไปดักยิงพ่อของเจ้าเสือมาแล้วด้วยซึ่งเรื่องนี้แม้ว่าเจ้าเสือจะไม่รู้มาก่อนก็ตามที่ก็รู้จากนิสัยของกำนันเป็นอย่างดีที่ใครๆก็ย่อมรู้กันทั้งสิ้นและที่ดินทั้งหมดของพ่อก็ถูกกำนันเข้าไปครอบครองทำกินด้วยการที่มีลูกสมุนเข้าไปอยู่อาศัยหน้าตาเฉยตั้งแต่พ่อตายแต่ด้วยตอนนั้นยังเพิ่งจะโตเป็นเด็กหนุ่มน้อยก็เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวความเป็นมาว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ไม่ได้อยากจะสร้างศัตรูกับใครด้วยซึ่งนิสัยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพรานเม่นนักแต่กับเรื่องของหัวใจของวัยหนุ่มฉกรรจ์และรักครั้งแรกเจ้าเสือรู้เรื่องของหญิงสาวคนรักก็ยิ่งพากันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมากเพราะว่าเจ้าเสือเองก็ไม่มีทรัพย์สินใดๆที่จะเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อของหญิงสาวที่จะสามารถฝากผีฝากไข้กับลูกสาวได้เท่ากับลูกชายกำนันแต่เรื่องของความรักมันไม่ควรที่จะมีการบังคับใช้อำนาจอิทธิพลใดๆเพื่อที่จะได้มาตามที่ตนเองอยากจะครอบครองหญิงสาวชายหนุ่มจึงได้วางแผนว่าจะพากันหนีเพื่อที่จะไปอยู่กินสร้างเนื้อสร้างตัวกันตามลำพังเก็บตัวกันอยู่ในป่าที่ไหนสักที่หาล่าสัตว์ตามที่ตนเองนั้นถนัดสมัยนั้นอาชีพพรานล่าสัตว์สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีถึงเวลานัดหมายก็มีเพียงแค่พรานเม่นเท่านั้นที่รับรู้ด้วยและก็ยอมปล่อยให้เจ้าเสือไปตามที่ใจต้องการไม่มีอันเป็นไปเสียก่อนก็คงจะได้กลับมาทดแทนบุญคุณกันก่อนถึงเวลานัดหมายช่วง5 ทุ่มกว่าข่าวก็รู้มาถึงฝ่ายผู้ใหญ่บ้านผู้ที่เป็นพ่อกับกำนันซะก่อนทั้งคู่จึงถูกวางแผนตลบหลังหากว่าจะพ้นเขตของหมู่บ้านไปแล้วจะแยกตัวหญิงสาวออกมาแล้วก็ฆ่าเจ้าเสือทิ้งเสียด้วยการได้มือดีที่มีวิชาอาคมมาช่วยเพราะว่ารู้จักพรานเม่นเป็นอย่างดีเจ้าเสือเองก็คงจะมีดีติดตัวมาไม่น้อยเช่นกันทั้งสองแอบหนีออกจากเรือนไปเงียบๆจนเข้าชายป่าพ้นออกจากหมู่บ้านก็ถูกกลุ่มลูกกำนันพร้อมอาวุธครบมือดักเอาไว้ตามแผนไอ้คนที่มีวิชาอาคมสับกระสุนปืนอาคมของตนเองยิงใส่เจ้าเสือทันทีโดยที่ไม่พลุงพล่านทำเพลงแต่กระสุนอาคมของมันกลับทำอะไรเจ้าเสือไม่ได้ฝ่ายลูกน้องของกำนันก็เข้าไปลุมแย่งจะแยกตัวเอาหญิงสาวออกไปแต่เจ้าเสือก็ไม่ยอมง่ายๆด้วยความที่ยังหนุ่มยังแน่นและก็แข็งแรงกว่าจึงเกิดการชุลมุนเกิดขึ้นเสียงปืนก็ดังสนั่นขึ้นมาอีกนัดซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงแค่นั้นมันก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนนั้นหยุดชะงักได้ชั่วขณะก็เพราะว่ากระสุนปืนเมื่อครู่มันได้เจาะเข้ากลางหน้าอกของหญิงสาวจนฟุบคาวงแขนของเจ้าเสือทุกคนหันไปมองเจ้าคนที่มีวิชาอาคมที่กำนันส่งมาด้วยปลายปืนของมันก็ยังพลาดปลายกระบอกปืนตรงมาที่เป้าหมายอยู่ไม่รู้ตัว ความผิดพลาดทำให้ลูกน้องกำนันพากันถอยหลังกลูดอนิจจาหญิงสาวขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าเสือชายคนรักแล้วก็ลูกน้องของกำนันพวกนั้นก่อนที่ร่างของหญิงสาวจะถูกวางลงที่พื้นอย่างสิ้นหวังและด้วยความเครียดแค้นของเจ้าเสือก็ลุกพรวดพราดขึ้นจ้องมองตาเขม็งไปที่ไอ้คนที่มีวิชาอาคมนั้นก่อนที่เจ้าเสือจะพุ่งกระโจนเข้าใส่ด้วยความชำนาญในด้านของวิชาอาคมและเข้มขลังและก็บวกกับแรงแขนพลิบตาเดียวร่างของเจ้าเสือก็กลายเป็นเสือสมิงพุ่งเข้าขย่ำไอ้คนที่ว่านั้นตายคาทีท่ามกลางความตกตะลึงที่มันเองก็ยังทำอะไรไม่ถูกเสียงแหกปากร้องลั่นทำเอาลูกน้องกำนันพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดไปหมดคนละทิศละทางเมื่อเห็นว่าเหยื่อตายแล้วก็ละไปฆ่าบนร่างของหญิงสาวคนรักหายเข้าไปในป่าฝ่ายลูกน้องของกำนันเมื่อกลับไปที่บ้านแล้วก็พากันแก้ตัวว่าถูกเสือดักฆ่าแล้วก็ลากเอาหญิงสาวไปกินต่อหน้าต่อตาก็เลยพากันวิ่งหนีกลับไปคนละทิศละทางเจ้าเสือก็หนีหายไปด้วยจึงไม่มีใครสงสัยอะไรอีกค่ำคืนของวันรุ่งขึ้นที่เรือนของกำนันที่เต็มไปด้วยลูกน้องลูกสมุน3 ทุ่มกว่าเสือลายพลาดกรตัวเขื่องก็เยื้องย่างเข้าไปที่เรือนของกำนันอย่างไม่เกรงกลัวไอ้พวกที่รู้ว่าเสือที่เห็นนั่นมันเป็นเสือสมิงต่างก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอดเพราะรู้ดีว่ากระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้ส่วนไอ้พวกที่ไม่รู้ก็คว้าปืนยิงเข้าใส่เสียงดังสนั่นแล้วก็ร้องลั่นให้ระวังตัวกันโหวกเวกโวยวายแต่ว่ากระสุนปืนของพวกมันกลับไม่ได้ระคายเคืองผิวหนังของเสือสมิงหนุ่มแต่อย่างใดกำนันโผล่ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็เห็นเสือลายพลาดก่อนเดินดิ่งจ้องตาเขม็งเข้ามาก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนพรวดเดียวร่างของเสือสมิงนั่นมันก็ขึ้นไปถึงด้านบนของเรือนไม้ต่างระดับกระโจนเข้าขย่ำเอาร่างกำนันที่ยืนตะลึงอยู่ลงมาด้านล่างท่ามกลางสายตาของลูกสมุนนับสิบก่อนจะลากเอาร่างไร้วิญญาณของกำนันหายเข้าไปในความมืดไม่มีใครกล้ายิงแล้วก็กล้าตามไปดูเพราะรู้ว่าคงจะทำอะไรไม่ได้รุ่งเช้าถึงได้มีคนไปพบศพของกำนันนอนตายดวงตาค้างเติ่งอยู่ที่ท้ายไร่ริมป่ากำนันผู้ที่มีอิทธิพลมากมายที่สุดในพื้นที่กลับมาตายอย่างน่าอนาถที่น่าแปลกก็คือเสือสมิงนั่นมันไม่ได้กัดฉีกกินร่างของกำนันแต่อย่างใดคงจะมีเพียงแค่ลูกน้องของกำนันบางส่วนเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าเสือนำร่างของหญิงสาวคนรักเข้าไปฝังไว้ในกลางป่าลึกที่ที่มักจะเข้าไปนั่งห้างฝึกฝนวิชาอาคมกับพรานเม่นอยู่เป็นประจำจนพรานเม่นไปพบถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรโชคดีที่เจ้าเสือไม่ได้กินเนื้อหนังของกำนันเข้าไปด้วยจึงสามารถควบคุมตนเองได้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าเข้าออกออกจากหมู่บ้านเข้าป่าเหมือนเป็นปกติไม่มีใครสนใจระแวงสงสัยหรือว่ากล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยก๊กกำนันก็แตกกระเจิงกันไปคนละทิศละทางในที่สุดชาวบ้านจึงได้อยู่กันอย่างสงบสุขตั้งแต่นั้นมา